รถแปลง body F150 ใช่ไหมอาจจะดูมองแล้วธรรมดาแค่นั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะเว้ยเฮ้ยนี่มันคือเอเวอเรสต์ตัวเก่าเว้ย บอกว่าเฮ้ยขับถนนแล้วมันรบกวนเพื่อนร่วมทางอย่าไปมองอย่างนั้นครับอย่าไปตะกะนะครับก็คือให้พูดง่ายๆคือขนาด6ล้อ10ล้อเขายังใหญ่กว่าแบบนี้เลยไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขานะ อ่ะดูสอง ถึงแล้วนี่นะครับถึงปลายทางที่หน้าด่านหนองคายแล้วนะตอนนี้รอลูกค้ามารับครับนี่ฮะ โฉมตอนมารับกับโฉมตอนมาส่งนี่คนละโฉมเลยฮะ บอกเลยว่าลูกค้าจำไม่ได้แน่นอนสำหรับรถเอเวอเรสต์โฉมเก่าคันนี้ที่เอามาแปลงเป็น Next Gen และผสมผสานรวมกับชุดแต่ง F150 นะฮะ บอกเลยว่าลูกค้าจำไม่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวมารอดูลูกค้ากันดีกว่าว่าเขาเห็นรถแล้วสีหน้าสีตาเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวมา ชม รีวิวเต็มๆกันฮะอันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะว่ารถมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอฝากไว้ครับเอเวอเรสต์โฉมเก่าครับจากประเทศลาว คันแรกของสปป.ลาวนะครับผมนี่ สบายดี เดี๋ยวดูเดี๋ยวเบิ่ง จำได้เปล่า <laughs> จำรถตัวเองได้เปล่า เรามาถึง รถไปรับเรามาเมื่อวานเย็นเมื่อวานหัวค่ำ แล้วก็มาถึงนี่ประมาณ 9 โมง 10 โมง ส่วนตัวผมก็นั่งเครื่องมา
เปิดไมค์ได้ใช่ไหม ว่าเปิดไมค์ได้ใช่ไหม
เปิดแล้ว บอกเลยว่า ดูไม่รู้นะสำหรับคนที่เล่นเอเวอเรสต์นะแล้วมีโฉมเก่า แล้วเอามาแต่งเป็น Raptor แล้วก็แปลงท้าย Next Gen อ่ะผมบอกเลยว่าดูไม่รู้ ให้มองผ่านๆยังไงก็ดูไม่รู้ ไปดูไป ขอแนะนำครับผมขอแนะนำ Ford Everest โฉมเก่านะครับผม เอามาแต่งเป็น F150 นะครับ มองเผินๆอาจจะดูธรรมดาใช่ไหมเอ้ยก็แค่รถแปลง body F150 ใช่ไหมอาจจะดูมองแล้วธรรมดา นะครับเฮ้ยมันก็คือ Next Gen แปลง body F150 คันแรกของเราก็มีแค่นั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะเว้ยเฮ้ยนี่มันคือ Everest ตัวเก่าเว้ยไฟท้ายตัวเก่าใช่แบบนี้ไหมไม่ใช่นะครับเราแปลงท้ายแปลง body ช่วงท้ายนะครับแปลงใหม่หมดเลยนี่คือความพิเศษของมัน เป็นไงวะ นี่นะ แปลงหมดครับ แปลงหมดเลย เห็นไหม เอเวอเรสต์ตัวเก่าไม่ใช่แบบนี้นะทุกอย่างรายละเอียดยิบย่อยอารมณ์อะไรนี่เปลี่ยนหมด อะไรของแท้ฟอร์ดนะครับของแท้ฟอร์ดเบิกใหม่ ช่วงท้ายฝาท้ายไฟท้ายคาเย็น ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมไม่ธรรมดาแล้ว ท่อ Akrapovic Kevlar คาร์บอน เดินตั้งแต่หลัง cat ออกมาเลยฮะ เปลี่ยนยกเส้นนะครับ ชุดล้อชุดยางเป็นขอบ 20 กว้าง 12 นิ้วลบ 44 นะครับ โช้คช่วงล่างเป็นของ Profender นะ ก็เปลี่ยนสปริงหลังยกขึ้น 2 นิ้วเป็นของ TJM นะครับ เห็นไหม
มองเห็น
กล้องมองไม่เห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่
บันไดข้างของออปชั่นนะนี่บันไดข้างของออปชั่นถอยมาได้เลยนะ ถอยมาได้เลยนะ ปีกนกของซัน เห็นไหมโช้คเป็นของ Profender นะเห็นไหมกระบอกปรับ ระดับได้8ไอ้16 ระดับนะครับ กระจกข้างของ F150 นะครับ ชุด part body Raptor F150 เนี่ยเป็นแบรนด์ของที่เรานะครับร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับกันชนหน้าเป็นเหล็กนะครับทุกคันเลยเป็นกันชนหน้าเหล็กไฟหน้า LED ฝากระโปรงเชอร์บี้สเกลแท้1 ต่อ 1นะครับผมนี่คือสเกล1 ต่อ 1กันชนเหล็กใส่รถแท้ได้หูลากแท้งใต้เครื่องกระจังไฟหน้า นี่นะ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเอ้ยนี่มันเอเวอเรสต์ตัวใหม่มาแต่ง body F150 หรือเปล่าไม่ใช่นะนี่ เห็นไหม ดูภายในยังเป็นตัวเก่าอยู่เลย เห็นไหม เราใส่พวงมาลัย Kevlar คาร์บอนเข้าไปด้วยนะอาจจะมองไม่เห็นมันอยู่ไกล เดี๋ยวให้เขาถอยรถมาก่อน นี่นะแล้วก็มีเบาะแรปเตอร์หนึ่งคู่เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงเดี๋ยวเอารถลงมาก่อน โอ้ยบอกเลยว่าแดดเขาโคตรร้อนนะ ที่นี่หนองคายครับ ติดชายแดนหน้าด่านประเทศเพื่อนบ้านครับ ยกหน้า2นิ้วยกหลัง2นิ้ว รูปทรง body รถก็พอดีพอดีครับขับนิ่มนวล มีกล่องคันเร่งไฟฟ้าช่วยด้วยนิดนึงครับเพราะล้อมันค่อนข้างหนักเนาะออกตัวอาจจะหนืดหน่อยก็มีกล่องคันเร่งช่วย นะครับ FC มาดักรอตีหัว <laughs> FC ครับเม้นอยู่เรื่อยๆเลย
อะไรครับเม้นแรกผมเห็นเม้นแรก
เม้นแรกหรือเม้นไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ผมเม้นแรกตลอดแล้วพี่เม้นเนี่ย
เดี๋ยวไปเม้นต่อให้หน่อยนะว่าผมเองที่มารออยู่ตรงหน้าด่านนะของคายนะนี่ผมให้เสื้อตัวหนึ่งฮะไหนๆก็เจอแล้ว
ได้ ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะค่อยว่ากันขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะนี่ฮะลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาไปที่โล่งๆดีกว่า ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรวจงาน บอกเลยว่าคนหล่อ โอ้ไม่ต้องกลัวดำหรอกขาวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวดำ <laughs> พวงมาลัย Kevlar เบาะ Raptor ดูซอง พวงมาลัย Kevlar เบาะ Raptor ก็วิ่งดีกว่าเดิม ไม่เยอะเพราะอินเตอร์เปลี่ยนไม่กล้าเปลี่ยนเพราะอินเตอร์ไม่เหมือนกันที่บ้านผมกับที่นี่ไม่เหมือนกันเลยอินเตอร์ อ่ะกดดู ข้างบนอันนี้คืออันนี้ สวิตช์ที่เปิดคืออันนี้ มีอีกไหมมีสวิตช์อีกป่ะ เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าอ่ะเปิดไฟหน้า แล้วก็ปิด อันนี้ ไฟหน้า อันนี้คือไฟหน้ามีสวิตช์อีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหมหรือว่าเป็นไฟสูงไฟสูงตบค้างหรือตบไงไฟสูงฝั่งไหนอ่ะ นี่ไฟสูงเหรอ หกดวงนี่คือไฟสูง หกดวงเข้าไฟสูงอันนี้เสาเก๋ง สว่างตาแตกอะบอกเลยว่าสว่างตาแตก ลูกค้าให้ใส่ไฟนู่นนี่เพียบเลย ก็คือไฟเนี่ยครับไฟไม่ได้เปิดตลอดนะมันไม่ได้เป็นรบกวนอะไรชาวบ้านเขาหรอกก็คือมีดีกว่าไม่มีแล้วก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะก็คือก็มีไว้ติดไว้นะครับรวมถึงไอ้ไฟ6ดวงนี้ฮะมันขับไปไหนก็ไม่ได้เปิดตลอดนะเวลาเข้าป่าเข้าเขาเจอถนนที่มันมืดอ่ะมันก็เปิดไว้มันก็สว่างปลอดภัยเรานะครับเจอเพื่อนร่วมทางสวนมาก็ดับก็แค่นั้นอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่านะฮะและไอ้ส่วนที่เป็นล้อกว้างๆใหญ่ๆบอกว่าเฮ้ยขับถนนแล้วมันรบกวนเพื่อนร่วมทาง อย่าไปมองอย่างนั้นครับอย่าไปตะกะนะครับก็คือให้พูดง่ายๆคือขนาด6ล้อ10ล้อเขายังใหญ่กว่าแบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องไปตะกะนะครับเอาความคิดแบบว่า
ดีแล้วเนี่ย อันนี้มันพอดีมัน
อันนะนี่พอดีพอดีไม่ล้นพอดีพอดี อยู่คันนี้ใช้ที่ประเทศลาวนะครับประเทศไทยอาจจะมีแบบดราม่ากันหน่อยแต่คือเขาใช้ประเทศบ้านเขาก็อาจจะ ไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขานะ อันนี้ของใครอ่ะอ๋อนี่ นี่ลืม ก็ แถมขัดนู่นนี่แถมเถิมไปฮะ ไฟเฟยผมแถมผมมองมันโล่งไปผมแถมไปว่ะ มันเป็นโครเมียมอ่ะแล้วมันไม่หล่ออ่ะ ฝาท้าย ไฟฟ้า เปลี่ยนหมด แล้วต้องไปยืนยันที่ไหนฮะ โอเค บิน นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดเอกสารรถน่าจะอยู่ในเก๊ะไม่ได้เอาออก อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปยืนยันให้ลูกค้านะครับว่า ตอนโฉมเข้ามามันเป็นสีนี้ แต่ตอนแต่งเสร็จมันเป็นสีนี้ เราต้องไปยืนยันแล้วก็มีบินจากร้านเราเอาไปยืนยันที่เจ้าหน้าที่หน้าด่านนะฮะ เดี๋ยวเราไปยืนยันให้ลูกค้ากันต่อก็ เอาเป็นว่าคือพอเท่านี้ดีกว่านะเราส่งงาน แดดเปรี้ยงๆเลยร้อนมากลูกค้าดูรถแล้วโอเคบอกว่าสะใจนะฮะ เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับก็ใครอยากจะแต่งรถแนวนี้นะครับขับรถจี้ตูดเลยนี่จี้เข้าไปจี้แล้วก็มาสแกน นะฮะสแกนให้เห็น นะครับสแกนไปเลยอย่าชนนะ อย่าชนนะครับห้ามชนนะฮะ อะไรไม่แพงหรอกแต่จอดแต่งจอดซ่อมนานนะครับ ฝากไว้ครับนี่คือคันแรกจากสปป.ลาว
ทำกี่วัน
นะครับ คันนี้ทำ1 เดือนฮะ คือเร่งกันแบบเต็มที่เลยคันอื่นทำเกือบ2 เดือนนะฮะเพราะมันเป็นงานดัดแปลง2 รอบ ต้องมาดัดแปลงช่วงท้ายแปลงเสร็จปุ๊บต้องมาแปลง Raptor F150 ซ้ำเข้าไปคือมันแปลง2 รอบและราคาการแปลงนี่คือมันสูงนะครับด้านหน้าก็คือมันเหมือนกันเอเวอเรสต์หรือกระบะก็คือจะแปลงคล้ายๆกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับรถตามลูกค้าไป
อ๋อเนี่ยเอาพวกนี้ไปเนี่ย
ก็ไปยืนยันตนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปชี้แจงครับว่ารถได้ทำอะไรบ้าง เปลี่ยนสีทำอะไรแบบไหนก็ไปชี้แจงให้ลูกค้า แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยรับทราบนะครับ ก็ ว่านี่คือรถคันเดียวกันนะ ทะเบียนเดียวกันแต่เปลี่ยนสีใหม่นะครับ เอาบิลจากร้านเราไปยืนยัน ก็ลูกค้าก็ข้ามไปเรียบร้อยแล้วฮะ กับ บ้านสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วส่วนผมก็เดี๋ยวไปคืนนี้ก็นอนที่หนองคายครับ คืนนึงฮะไปเดินถนนคนเดินแล้วพรุ่งนี้ก็บินกลับฮะ หมดภารกิจการส่งรถครับ ก็ ว่ากันใหม่ ลูกค้าคันต่อไปเรียนเชิญนะฮะโอเค สบาย สวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
โอฮะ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 โอ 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 โอ